สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง มิสเตอร์ เกมนะครับ วันนี้ก็พบเจอกันอีกแล้วนะฮะกับพวกเราสามคนนะครับผม วันนี้เป็นไก่ครับผม ไก่โคตรเผ็ดนะคุณผู้ชม
มีไก่แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะพี่เกม
อันนั้นเป็นไก่ไก่
นักเก็ตนักเก็ต
นักเก็ตเหรอ
อ่านักเก็ตนะครับผมเป็นชิ้นข้างในก็จะเป็นไก่นะครับ อันนี้ก็
ชุบแป้งทอด
อ่ามา น่องก่อนเลยครับผม
กินนักเก็ตก่อนดีกว่า นักเก็ต
อุ้ยร้อนๆเลยอ่ะ
ร้อนๆนะครับ
อุ้ยพี่เกมมันดูเผ็ดจัง
อืม
อืม
นักเก็ตเนื้อแน่นมาก เต็มเลย
อือหือ
อือหือเผ็ด
เป็นไง
อือหือ
เผ็ดสมชื่อไหมโคตรเผ็ดอ่ะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อร่อยนะน้ำจิ้มมันออกหวานๆ แต่ก็เผ็ดอ่ะ
จิ้ม อร่อยแต่เผ็ด
อือหือ
มาครับคุณผู้ชม จัดครับผมไก่ครับผมวันนี้
อืมไอ้
อืม
คำแรกมาเลยอ่ะ
อะไรมา
ความเผ็ดไง
เนี่ย
ใช่
อือหือ
กัดเข้าไปเต็มซอสเลย
อือหือ แบบคอ
บอยบอ <laughs> คำแรกมาเลยอ่ะ พี่ก็เลยพี่เกมปั่นนะ
ถามไหมคะ
อืม <laughs>
<laughs>
อืม
อืม อันนี้ก็อร่อย
อือหือ
ราดไม่ทั่วถึงครับอันมันยังมีชิ้นที่ไม่โดนก็มี
ติดอยู่เป็นก้อนเลยตั้งบนนะ
อืม
อือหือ
เอ็นเอ็นเอ็นอร่อย
อืมไก่กรอบ
เผ็ดอ่ะ
ได้ได้ feel เหมือนไก่ KFC เหมือนกันนะ
คล้ายๆ
ใช่
กรอบๆเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้า KFC ใช่ไหม น่องจะใหญ่ใหญ่กว่านี้
อืม อืม
ใช่แล้วแป้งเขาจะกรอบกว่านี้ด้วย
ใช่
อืม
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 อือหือมือสั่นเลยเผ็ดอ่ะ
แซ่บ
ดูอ่อน
ใช่กินกระดูกอ่อนระวังเหล็กหลุดด้วยนะ
อืมไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหาหมออยู่แล้วที่เดือนนี้
อืมอ่า
<laughs> โดนเทศแน่
อืม
<laughs>
อร่อยมากครับทุกคน
ลองตรงนี้
อืมเดี๋ยวข้าวโพดมากินเก็บไว้นี่ดีกว่า ขออนุญาตเก็บไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวหมามากิน
เก็บได้พี่เกมเก็บได้กี่ชิ้นอ่ะ <laughs>
นี่จิ้มเข้าไปครับผมผมว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่หรอก
อืมแต่เหงื่อแตกนะ
อืม
แต่ผมว่าเผ็ดนะ
ร้อน
เนาะ
ร้อนมันอบอ้าวไง
โอ้ยต้องชิ้นนิ่งอะไรงั้นอ่ะนี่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 
อืม
โอ้โห
ลองกินนักเก็ตนักเก็ตเนื้อแน่นมาก
อืมไก่
อร่อยเนาะ ชิมหน่อยสิ
นักเก็ตเนื้ออย่างแน่น
อืม
อืมของก็เผ็ดอ่ะ
อืม
เข้า
ใช่ของแก้เผ็ดเนี่ย
ลืมผักอีกแล้วเรามีผักด้วย
เฮ้ย เข้ากันเฉยเลยพี่เกม
อ๋อ
<laughs> อร่อย
อ๋อ อืม อืม
อือหือ รู้สึกว่าฝั่งนี้จะหนักหนักน้ำจิ้มมากเลยนะ
พี่ไม่กินเก่งเผ็ดเป
กินเก่งเผ็ด
กินแบบกินกินแบบกินเผ็ดเก่งสุดไง
อือหือ
อื ม
<laughs> อืม
อืม อืม ก็ น้ำจิ้มสิบนิ้วนะครับผม
เปื้อนมือเปื้อนอันนี้หมดเลย
เอาดู
สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ
อ่ะแป๊บเดียวผักขายหมดเลย
อืม
เพราะโอ้โหเพชรผักใหญ่
อืม
ใบใหญ่ผักอะ
ทำไม
ใบใหญ่ที่ผมกินไปเมื่อกี้ตรงนี้เต็มเลย จับใส่ปากผมหายเลย
อ๋อ ไม่เน้นผักครับผมเน้นไก่นะครับ
ไก่เยอะกว่าผัก
อืม
มันต้องไอพริกมาม่ามาเลเซียพี่เกม
อ่ะก็ใส่ราดเลยเนาะ
ตัวนั้นถึงจริง
อืมเหงื่อแตก
<laughs> คำแรกร้องไห้อะ
อือหือ
อืม
นู่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำสายยางมันน่ะเผ็ดอ่ะ
นุ่ม น้ำเย็นไม่มีด้วยมันยังไม่ซื้อน้ำมา
<laughs>
อือหือ
อืม
เหงื่อแตกแล้วครับผม
อืมลูกอ่อนอร่อยอ่ะ ชอบลูกอ่อน
คำแรกจะเผ็ดคำต่อไปนี่ไม่เผ็ดแล้วครับคุณผู้ชมมันมันชินลิ้น
มันเริ่มแบบ ร่างกายปรับตัวไง
ลิ้นมันชิน
กระเพาะพวกเรานี่คือแบบหนามากนะพี่เกม
อือฮึ อืม อร่อยพี่ว่าอร่อยมาก
อร่อย
เหมือนเราจะ อืม
ทรมานตัวเองอ่ะ
เร็วเร็ว
อืม อืมอืม
เหมือนคนป่าที่หิวข้าวอ่ะ
สักพัก เหล็กติดมาตรงเนี้ย <laughs> สักพักอ่ะ
อืม วางไม่ได้เลยวิ่งมาเลย
วางปุ๊บวิ่ง ตรงนี้ครับ
สุกมาได้แล้วเออ
เฮ้ย
โอ้ย
โยนก่อน โยนเลยปุ่นอืมนั่นน่ะ
มองมาหันภาพครับผม
อือหือ
น้ำมันวิ่งเติมไปแล้วไอ้
มาครับคุณผู้ชมกินไก่ด้วยกันครับผม
เหมือน เค เอฟซี
ไก่
มาก
อืม
แต่ว่า เค เอฟ ซี จะกรอบ ดูพี่เกมกินแต่ละคลิปนี่ต้องมีติดตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เอา
กรอบปาก
เอาไปฝากคุณแม่
อ๋อ
อืมเดี๋ยวไปถูนะลามขึ้นไปนะแสบหมดแล้ว
วันนี้บรรยากาศ ดีนะครับคุณผู้ชม
มืดครึ้ม
ยังมืดครึ้มอยู่มีฝนอยู่บ้านเราอะ
ใช่ ผมว่าหน้าหนาวปีนี้หนาวจัดแน่เลย
นึกว่าจะหนาวแล้วยังไม่หนาวอีกครับผมฝนมาอีกนะครับ
ครับ
ผมว่าหนาวจัดอะปีนี้
อืม
ให้หนาวเถอะไม่กลัว
ฮะ
ไม่กลัว
ถอดเสื้อเดินเลยเนาะ
อืม
กลัวความร้อนมากกว่า
บอกความ ความร้อน อันนี้มันจะมีแป้งนิดนึงนะครับได้
ใช่แต่มันแน่น
ได้ของแป้งด้วย
แต่มันนุ่มเลยนะ
อือฮึ นุ่ม
ปาดออก
เอามันต้องปาด
มันมันก้อนเลยอ่ะ
คนจริงเขาไม่ปาดหรอกเขา งับเลย
ผมเคยแบบกัดแอปเปิลไปครึ่งลูกอ่ะ
ได้ โอ้โห
กัดทีเดียวเนี่ย
สงสารแอปเปิลจังเลย
<laughs> ไม่สงสารทำไมอ่ะ
น่าจะเอามาให้เรากินนะพี่เกมนะกินคำเล็กๆเนี่ย
อืม สงสารดิแทนที่แบบได้อยู่นานๆเจอคนเจอคนกัดเร็วอะหมดเร็วไงอืม
ทำไม <laughs> อืม มับเลยนะทีเดียว ต้องลองแบบทั้งลูกเลยอมทั้งลูก
ไม่ไหว
นี่คนจีนเขาต้องกินอันนี้
ทั้งร้อนทั้งเผ็ดอะตอนเนี้ย
นี่
นั่นแหละ
นี่นี่นี่
อืม อืมนี่นี่
อือหือ
อืมอืม
ทำไมวะ อืมนะ ข้างพายเหรอ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะจัดฟันเงินก็มีเยอะแล้วอะหืม
ไม่รู้ผมว่าผม ไม่รู้เดี๋ยวยังไม่จัด
อ๋อ รอให้มันแบบ
นะ
ยื่นออกมาเยอะๆก่อนใช่ไหม
อ่า
อย่างเงี้ย
ภาษาบอกว่าอย่างนี้แบบน่ารักไง
โอ้ย
โอ้โห
อืม คนไหน
อ้าวบางคนเขาชอบนะฟันกระต่ายอ่ะ
คนไหนบอกคนที่ทิ้งกันนะ อ๋อ
เว้ยอย่าพูดเขาเลย
เลยก็แบบ ถ้าน่ารักจริงเขาจะทิ้งทำไม
อ่า
ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าเขาชอบฟันจริงๆเขาจะทิ้งทำไม
<laughs>
ได้
เอาฮะเอาฮะเอาฮะ
มาเป็นพริกพริกแห้งใหญ่อ่ะ
เออมีพริกไฟ
อืม
อือ อันนี้พริก เห็นเป็นเส้นเลย
เอานะม่อมใจม่อมใจแล้ว โอ้ยไม่ได้เพศตัวใดครับ กินได้สบาย
แต่ก็แสบปากอยู่อะ
อร่อย
อืมอร่อย <laughs>
<laughs>
น้ำตาจะไหล
น้ำตาเธอไหล
น้องลงมา
คนละเพลงแล้ว
คนละเพลงเลย
พี่เกมจะร้องว่าน้ำตาเธอไหลเมื่อเธอเห็นฉันมีความสุข
อืมอืม
ใช่ไหม
ใช่หรือเปล่า
<laughs>
ก็นึกอีกเพลง
ใช่เพลงนั้น
น้ำตาเธอไหลนองลงมา
<laughs> มีที่ไหนอะ
ฟัง ฟังสำเนียงนี่ไม่ใช่เลย
อ้าวหมี เพลงนี้ไม่รู้คิดเอง
เพลงเขาขึ้นอ่ะทำนองขึ้นมาคนละ
ต้องดูต้องฟังทำนองว่าพี่เกมจะร้องแนวไหน
ผิดเลยอืม อืม
อันนี้พี่เกมร้อง
เพลงเก่าๆเพลงเก่าผมไม่ค่อยได้ฟังไง
อืม
มาเก่าตรงไหนเนี่ย
อืม อืม
ไม่รู้อะไม่เคยได้ยิน
ผมอยากจะเห็นตอนนนโดนโดนต่อยจริงๆทุกคน
<laughs> โอ้ไม่เคยโดนต่อย
เฮ้ย
ต่อยก่อนตลอดอะ
เฮ้ย ผ้าห้อง
เอาแล้ว อืม
เป็นเกมดูจะหนักสุดแล้วน่ะ
ข้าวโพดน่นี่อยู่หลังนี่ครับคุณผู้ชม
นั่งดู
นั่งดูไหน
แอบไปกินมาแล้วตรงนั้น
แอบไปกินกระดูกมาแล้วเหรอ มาลูก
ลูกรัก ลูกรักลูกแพง
ครับ
เห็นก็มั้งนะ
เห็นหรือเปล่าครับคุณผู้ชมไม่น่าจะเห็นเนาะมันต่ำ หมาก็ต่ำนะครับผมหมาเตี้ย
<laughs> ถ้าถ้าไปได้ข่าวเห็นแล้วนะพี่เกม
อ้าว
ต้องรอให้มันกระโดด
เดี๋ยวค่อยกินกันกินต่อนะครับ มา เผ็ดไหมวันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเนาะ
เฮ้ยแต่น้ำมูกไหลแล้ว
คำแรกก็เผ็ดครับคุณผู้ชม
เผ็ดอยู่ถ้าจิ้มเยอะ
อืมพริกนรกแตกของเรานะครับวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมากินไก่ด้วยกันไก่เผ็ดนรกแตกนะครับผม กินไปก็เยอะเหมือนกันนะครับเหลือไม่กี่ชิ้นเองนะฮะตอนนี้ก็เหงื่อไหลนะครับผมนี่ร้อนไปถึง
ส่งไง
คลิปนี้นะครับผมกับน้องๆนะฮะก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบเจอกับผมและน้องๆในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
เอาเลย สวัสดีครับ
โอ้ย